ฟาบาท มหาเล็กไง
มึงใครเนี่ย
มหาเล็กไง
มึงโดนของไหมเนี่ย
ไม่ได้โดนของคือว่าตอนนี้ที่พระองค์ท่านให้กระหม่อมฉันไปปิดป้ายประกาศทูตทั้ง12 ปันนาเนี่ยมีแขกบ้านแขกเมืองจะมาชมการเชือดเนื้อโดยเฉพาะชาวอินเดียมากันเยอะเลย
โอ้โหจริงเหรอวะ
ใช่กระหม่อมฉันเลยแต่งตัวแบบเนี้ย
ตายแล้วแล้วจะต้อนรับมายังไงวะเนี่ย
ได้พี่ค่ะ
นั่งเฉย
ใครก็ปล่อยให้มึงเข้ามาเนี่ย สรามสรามจะไหนจ๋า
รามสรามจะนาย
แขกเก็บน้ำลายด้วย มึงนี่ สรามสราม
รามสรามจะนาย
เฮ้ยนี่ฉันไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอะไรจะนาย
แขกเขาต้องร้อนข้างบนทำไมมึงไปร้อนอยู่ข้างล่าง
ข้างบนไว้พูดร้างไว้แล้วแขกจะนาย
เอาไว้รับแขก
ใช่จะนาย
ทำไมจุดเต็มหน้าไปหมดเลยนะ
อ๋อ
สงสัยมากเลยทำไมจุด
สงสัย
คนแขกทำไมต้องมีจุดอยู่อ่ะ
หนึ่งจุดก็หนึ่งผวนจะนาย
อ๋อคนแขกเวลามีผัวเนี่ยหนึ่งจุดเท่ากันหนึ่งผัว
ใช่จะนาย
นี่ทั้งหมดนี่คือจุดผัวมึงทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่นี่เห็นจุดใหญ่ๆมั้ยจะนาย
จุดใหญ่ๆ
จุดใหญ่ๆนี่คือจุดศูนย์รวมจะนาย
ศูนย์รวม
รวมกันมามันรวมกันมาเลยจะนาย
มากันเลยทีเดียว
ใช่จะนาย
อีนี่มึงร้อนมาได้ยังไงเนี่ย งาม
สนใจสักจุดไหมจะนาย
เอาฝ่าบาทสนใจสักจุดไหมล่ะ เอาสักจุดเปล่า
ไม่เอาไม่เอา
เอาไม่เอาไม่เอาอีนี่เชิญเลยเชิญเขาไปชมการเชือดเนื้อเลยอีนี่เป็นใบอยู่แล้วไม่พูดเนี่ย ไปนั่งที่เหมาะๆเลย ไอ้รูปนั้นไม่ต้องสงสัยนะเขาตายแล้ว นั่งไว้อะไร
ยัง
เอายังเหรอ อ้าวใครจะชมการเชือดเนื้อเชิญเลย กูนึกว่าไขลุง ไอ้นี่ทำตัวเหมือนพ่อม่า
เฮ้ย ไปไหนแล้วเฮ้ยไอ้เรานี่ก่อนนี่ก่อน มานี่เลยมานี่เลยนี่กูบอกกันเลยนะขอเตือนไว้เลยเราเข้ามาชมการเชือดเนื้อเนี่ยคือกฎแผ่นดินเนี้ยเขาห้ามพกอาวุธเข้ามา
นะ
แล้วของมึงอ่ะ
กูพกมาแล้วแต่ว่ากูซ่อนเอาไว้เว้ย
ซ่อนไว้แล้ว
เออ
แล้วพโดนออกมาเปล่า เอามาแล้วต้องเอาไว้ไหนอ่ะ
พี่หล่อซ่อนไว้แล้วเหรอซ่อนไว้แล้ว
มาดิกูฝากไว้ด้วย
โอ้กูจะซ่อนยังไง โอ้ พระเจ้า มึงจะเอามาสู้ใครเฮ้ยที่มีปอกมา
เหรอเอาไปซ่อนไปซ่อนไปซ่อนก่อนไป มีคนออกมาดูแล้วไป
พอได้นะ
เฮ้ย
เดียวเองนิดเดียว
เฮ้ย บัง บัง
หลบเขาสิมึงจะไปยืนบังเขาทำไมหรอ หลบ
เฮ้ย เฮ้ยบัง บังบัง
อ๋อเขาจะดูไอ้จอร์จ ไอ้จอร์จหรือไอ้ยอด
ช้อนไหน
ดู
นี่ละลาน เฮ้ยบังบอกว่าบังบังว่ะ
นายมานี่หน่อยจะนาย
มีอะไรจ๊ะ
ยืนตรงไหนตรงไหนกับบังมึงจะดูสติในรายงาน
ไม่ฉันไม่ได้หมายความว่าบังอย่างนั้นฉันบอกบังนะมานี่
อ๋อเรียกดิฉันเหรออ๋อดิฉันลืมตัวไปว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนแขกเป็นคนอิสลามหรือเป็นคนอินเดีย
แค่นี้ได้ต้องเรียกว่าบัง
บัง
บังมาจากประเทศอะไร
มาจากประเทศอาหรับจะนายจ้ะ
อาหรับอาหรับแล้วมายังไงอะ อาหรับยังไง
ก็พออาหรับรับปุ๊บก็หนีมาเลย
พ่อไม่คิดถึงเหรอ
ก็โทรคุยกันบ้างเป็นเวลา
แม่เป็นห่วงไหม
ไลน์กันทุกวัน
อ๋อแล้วเฟซบุ๊กนะมีไหม
มึงโทรไปคุยที่บ้านกูไป
ก็ฉันเป็นห่วงฉันก็เลยถามดู แล้วมากับเพื่อนเหรอ
มากับเพื่อนมากับเพื่อน
อีนี่ฉันดาเม่มาจากอินเดีย
โอ้ยนี่รับอินเดีย
แต่ ไอ้จอร์จมาจากอังกฤษ
<laughs> เขาชื่อยอด
อ๋อ
คุณยอดตัวสวรรค์ ยอดเอาไปมาจากเมืองอะไร
อีนี่ฉันมาจากเมืองบอมเบย์นะจ๊ะนะ
เมืองบอมเบย์
ใช่นะอีนี่ฉันมากัน3 คนนะ
แต่คุณมีชื่อว่าอะไร
อีนี่ฉันดาเมศนะอีนี่ฉันบอกไปแล้วไงนาย
โอ้คุณ อราเมศมาจากอินเดีย
ใช่นะจ๊ะนายจ๊ะใช่นะจ๊ะนายจ๊ะ
มึงมีปัญหาอะไรกับคนหรือเปล่า
มาอีนี่ฉันเป็นคนอินเดียเวลาที่พูดไปที่ต้องลอยหน้าด้วยนะ
ต้องรอยหน้าด้วยสุดยอดอันนี้ก็มากันแค่2 คนเหรอ
3 คนนะจ๊ะนายอีนี่คนเพื่อนฉันกำลังตามมานะจ๊ะนาย
3 รอเอาไปเรียกเพื่อนมาด้วย ไปเรียกเพื่อนมา เดี๋ยวจะเลยเลิกเลยยามนะ
โหแล้ว
ไปแล้วเข้าเขาเรียก จะคุยด้วย มา
แต่ทำไมเธอนะจ๊ะนาย
ลงมา
ไปเรียกเพื่อนมาคุยใกล้ๆอยากคุยกับเพื่อน
ไอ้นี่ฉันมาแล้วนะจ๊ะนาย ใจเย็นสิจ๊ะนาย
ได้
มึงจะไปแข่งรักบี้อย่างนี้เลยฮะ
เอาของมึงไปเถอะ
นี่นายเองไม่เห็น
ไปเขาจะคุยด้วยไป
ชีวิตอยู่ยากนะมึง
นี่ฉันขอคุยด้วย
โอ้ไอ้นี่โดนของแน่หน้าดำๆเลย
ไม่ใช่มาใกล้ๆมาคุยกันใกล้ๆ ชื่ออะไร
อ๋ออีนี่ฉันมีชื่อว่ารามก
ลามก
รามก
น่าเกลียดลามก
รามกสิงห์ ทำเป็นพี่น้องกับคนนู้น
อ๋ออันนี้ราเมศ อันนี้ลามก
รามก
ไอ้นั่นเขาคุยใคร
เขาเรียกให้รางวัล
เอาให้รางวัล
คุยกับใครจะไหนจ๊ะ
อันนี้ราเมศนี่รามกและเราล่ะ
จอกระเบน
ลามกจกกระเปดเหมาะกับหน้ามึงมาก เอาไม่เป็นไรเป็นพี่น้องกันอันนี้คุณมาจากเมืองอะไร
ไอ้นี่ฉันมาจากเมืองบอมไบ
มาจากเมืองบอมไบมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ใกล้ๆกับบอมเบย์นะ
มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
อันนี้มาทำอะไร
เอาให้กูซ่อนอีกเลย
ให้รางวัลให้รางวัล
อ๋อให้รางวัลขอบใจจะนะจ๊ะ
คุณไปทำอะไรที่นี่
อ๋ออีนี้ฉันมาขายของ
มาขายของขายอะไร
ขายที่ประดับโมโปประดับเพชร
เอ๊ะ น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดหรอก
มันน่าเกลียดในตรงมึงขายอะไรอ่ะ
เธอฟังนะฉันบอกฉันมาขายของ
เออ
ขายหีบประดับมุกกระปุกประดับเพชรไอ้คนอินเดียเนี่ยเขาเป็นคนลิ้นออกแล้วก็เป็นประดับโมโปประดับเพชร
อันนี้ฉันเข้าใจแล้ว
จ้า
อยากรู้ค่าเงินมากเลยประเทศฉันเขาเรียกเป็นบาท
ค่าเงิน อ๋
ประเทศคุณนะ
ออีนี้ก็นับเป็นรูปี
อ๋อรูปี หนึ่งรูปี
1 รูปีนี่ก็เท่ากับ12 รูเดือน
ไอ้นั่นหนึ่งรูเดือนน่ะ
เท่ากับ30 รูวัน
นั่นหนึ่งรูวัน
แล้วก็4 รูปา
แล้วสี่รูปา
เท่ากับ5 รูกูนี่ฮะ ทำอะไรนั่งนานแล้วหมดแล้ว
มันก็ถามแค่นี้ก็อยากรู้อ่ะแล้วมีอะไรให้ช่วยเหลือไม่มีอะไรไหม
อ๋ออีนี้คือว่าน้องฉันมาขายของตามหาน้องอยู่น้องไม่กลับบ้านมา7-8
มา อ๋อ
ปีแล้ว
โอ้น่าสงสารเป็นห่วงน้องเออน้องมาขายอะไรอ่ะ
น้องมาขายผม
ขายพรมผมปูพื้นเนี่ย
ผมมาจารี ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างน่าสงสารมัน
ผมว่าผมขาดแล้วแหละน้องมึงป่านเนี้ย
มันหนีจากบ้านมา
โอ้น่าสงสาร
พอมันเข้าห้องน้ำแล้วมันก็หนีมันเลย
ทำไมอ่ะ
ก็มันโดนงูเลื้อยออกมา
มึงเป็นคนแขกไม่ใช้ปีเป่ามันขึ้นมาล่ะ
ก็นั่นแหละกูเป่าอยู่ข้างนอกห้องแม่งออกมาจากชักโครกเลย
งามไส้น่าสงสารเอาเดี๋ยวช่วยตามหาน้องให้แล้วจะเข้าไปข้างในไหม
เอาเข้าไป
เออไปชมการเชื่อเนื้อฉันปล่อยให้เข้าได้ทั้งหมดเลยแต่มีข้อแม้ต้องตรวจอาวุธ
ว่า ตรวจอาวุธเลย
ใครมีอาวุธหัวขาด
เอาของมึงไปเลย
เดี๋ยวดิตรวจทีละคน
เอาของมึงไป
กางแขน ไปที่ขโมยที่ขโมยไปเลยไปเลยผ่านจ้ะ
กางเกงกระลูด เอาของมึงไป
ไว้ที่มือไว้ที่ก่อนนี่ก่อนนี่
อย่าดึงแรง
มานี่
มันเจ็บลำบาก
เออนั่นแหละถ้าเกิดมันโดนจับได้มันก็รับให้มันรู้ก่อนรู้เปล่า ตัวที่ฉันเลยจะไหนจ๊ะ
กางแขน มีพิรุธป่ะเราเนี่ยไม่มีอะไรนะ อย่าดิ้นทำไมเนี่ยมึงขัดขืนเจ้าพนักงานอยากหัวขาดเหรอ
เอาป้าก็จะไหนจ๊ะ
ดีๆหันหน้ามาคุยดี
ถ้ามึงดมจักรแล้มันมึงจะไม่ทำอย่าง
อากาศมันร้อน
ฉันเข้าใจ
สมควรแล้วที่มึงชื่อจกกระเปรตนะ สุดยอด
เฮ้ยฉันไม่เข้าได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เกลียดไอ้นางส้นตีนนี่เหลือเกิน
อย่างนี้ฉันต้องการตัวอาวุธยืนเฉยๆเอา
ไม่แปลกใจว่ามึงมันหน้าดำ
เอ้ยเอาของมึงไป
เดี๋ยวเขากำลัง
ไปเขาไม่มีอะไรจะไหนจ๊ะ
สูงกว่าหู
เอาตามไป นั่นไงนั่นไงโอ้โห นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วไง
แล้วบอกนะไม่ใช่จะนะจ๊ะ
อะไร
โรตีจะนะจ๊ะ เหลือไปอีกสองก้อนมึงจะกินไหมเดี๋ยวกูม้วนให้กิน
ไม่เอาโรตีบ้าอะไรเป็นแท่งๆด้วย
ม้วนมาอันหนึ่งแล้ว
ไม่เอามึงเก็บไปกินคนเดียว
กินไหม
ไม่เอา อย่าไปหานะ จะเข้าไหม ไปดิมาตัวอาวุธ
ไม่อยากเข้าละเดินลำบาก
มึงก็เข้าไปสิเพื่อนมึงเข้าไปแล้วอ่ะ กางแขน กางแขนออก
จะดีเลย
ดีดิ วันนี้มันเกิดเหรอ ทอดผ้ากี่โมง
ใครเขากินผ้ากันที่บ้าน
กูก็เป็นอย่างเงี้ย เล่นมีเรื่อง
ใครเข้า เอาใครทับเจ้าที่โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห
นั่นไง นั่นไง นั่นไงกูว่าแล้วนั่นไงเจอจนได้นั่นไง
ช่วยด้วยพ่อจ๋าแม่จ๋า
ผ่าน
ผ่านเลย
ผ่านไม่มีอะไร
โอ้และจับเขย่าด้วย โอ้โห กูนี่คลังอาวุธแท้ๆ
ไปเลย
ที่พายหาไม่เจอสักเล่ม ดีนะหอยพาปิดตา พระปิดตาเนี่ยอย่าเอาไว้หน้ารถนะ
ไม่
เก็บไปมึงคิดดูพระยังปิดตาไว้แล้วจะช่วยมึงยังไง
มึงเนี่ยบาปกรรม ไปรีบๆเดินเนี่ยเขารออยู่คนเดียวเนี่ย
เดินไว้ไม่ได้เป็นเกา อย่าถามนะเกาอะไร
เกาอะไรอ่ะ
อ่ะมึงมันอย่างเงี้ย
กูอยากรู้ไปนั่งให้เหมาะ
โอ้โห กระดูกกูมันผิดรูปเอง
นั่งเลย มึงนี่เล้าหรือกูบอกให้นั่งลงดีๆนั่งลง พูดไม่รู้เรื่อง
นั่งไม่ได้
บอ
ไม่นั่ง
กให้นั่ง
ไม่นั่ง
นั่งเลย
ไม่นั่ง
ทำไมไม่นั่งล่ะ
ก็ลมมันเย็น
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนั่งลง
จะนั่งยังไงกูเลย
ทีนี้ไม่ต้องสงสัยนะเจ้าเมืองฉันไม่อยู่
ไปไหน
ขี้แตก เจ้าเมืองฉันไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมา
โอ้กูถึงว่าไม่เข้าไปเข้าถึงก็ถึงเวลาของกูแล้ว
เหลือแต่น้องเขา
อ๋อ
ที่ภายปานนี้โดนงูกัดตายไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยขอดูนะคนไปขี้หน่อยเถอะ
ขอให้ฝ่าบาททรงประทับอย่างสำราญใจด้วย
อ๋อ
พูดก่อนกูจะออกซะด้วย
โอ้ทำไมขี้ไวจัง เราไปแมป
ก็ไม่ต้องล้างต้องรอกันเลย
อะไรนะไม่ต้องล้าง
ฮะ เอายังไม่ได้ถามอีกเหรอ
จะน้ำสลามนะเจ้านายอีดิฉันมาจากเมืองอินเดียนะเจ้านาย
เจริญสุข โอ้โห มาไกลเหลือเกิน
อีนี่
ห้องน้ำอยู่ไกลไหมเจ้านาย
โอ้โห ไกลมากเดินผ่านป่าช้าไว้หน่อย เดินอ้อมก็ไม่ได้มันใกล้แล้ว ฮะ มันใกล้กว่าไงเดินลัดไปเนี่ยใกล้กว่าเดินอ้อม
มันนึกว่าใกล้จะรุนตูนแล้ว
อีนี่ฉันมีภารตามาโชว์เลยจ้ะนาย
เอาละ
อ๋อจะโชว์พลตับเหรอ
ใช่จ้ะนาย
เชิญได้เลย
เออเจ้านาย
มี
อีนี่เขาคุยกับใครเนี่ย
หัว